ครับคุณ Anna กำลังชื่นชมดอกซากุระอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาจุดชมซากุระบานอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้จักที่นี่ค่ะ ถือเป็น Hidden Gem อันนึงของ อำเภอแม่อายของเราค่ะ
แม่อาย ครับ ตรงนี้มีชื่อว่า
ที่นี่คือม่อนแสนรักนะคะ ที่นี่จะ
อยู่ในพื้นที่ บ้านเล็กในป่าใหญ่ในโครงการพระราชดำริของ
บ้านเล็กในป่าใหญ่ค่ะ ของพระราชินี
สมเด็จพระราชินี
ในรัชกาลที่ 9 ค่ะ
ในรัชกาลที่ 9 ครับ ดูวิวนะครับ โอ้โห จากนี้จะเห็น
ว้า ว
ทิวเขาที่อยู่ทางฝั่งอำเภอฝาง
มุมนี้เป็นมุมที่เรามองเมืองฝางนะคะ จากอำเภอแม่อายของเราค่ะ ผ่านดงดอกซากุระ 360 องศา มานี่หน่อยค่ะ อยากให้เห็น ตรงภูเขาทั้งแนวเลยค่ะ
แน่
จะเห็นสีชมพูสวยงา
ด้านล่างนี่ยังมีดอกซากุระบานอยู่ข้างล่างนะฮะ
ม ใช่แล้ว ท่ามกลางแปลงผักสีเขียวนะคะ
ถ้า ชอบเดินออกกำลังกายด้านล่างนี่สามารถเดินไปชมซากุระได้อีก สุด
คุ้มกับชื่อของม่อนแสนรักจริงๆค่ะ
ยอดมากเลยครับ
สีชมพูสดใส
โอเค งั้น
ม่อนแสนรัก
ม่อนแสนรัก
อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ครับ Anna พาเที่ยวนะครับ
อย่าลืมกดไลค์
กด
กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ